เป็นลูกผู้ดี มีความสุข ไอ้เรื่องความทุกข์ ไม่มี เรามีทั้งศักดิ์ และสี ความเป็นผู้ดีดูได้ ฉันชอบให้คน คุยวอ ว่าสาวไฮโซ แสนสวย เป็นลูกเศรษฐี ร่ำรวยทุกคน ต้องอวยพรให้ เกิดมาโชคดี ไม่มีปมด้อยแม่หรือก็พลอยตามใจ ออกมากี่ครั้งก็ยังไม่ดังสมดุลนางเอกหุ่นสกุลน้องนุ่นยาดา ยกมือวันทา ยาดากราบเท้า ช่วยเชียร์ให้เป็นดาวเชิดชาย เมื่อแสงสุริย ส่องสาด กระแส ลมซัด สุขสันต์ ลมกระเซาหนาวสั่น เลือดสาวเพสันสดใส มีมารยาท สมนาตยา ไม่ริษยา เย่อหยิ่ง ถูกเยี่ยงอย่างนางหญิง ไม่เย่อหยิ่ง อวดใหญ่ ใช้ความสุขุม คุ้มคมไม่
หลง ข้าลม ของใคร
นี่ลูกแก้วพี่นะอึดอัดจังเลยไอ้ท่าทีอ้อยอิงอะไรของเธอเนี่ยฮะน่ารำคาญจังเลย
นี่พี่ลูกเกดฉันเนี่ยคิดอยู่ในใจเสมอว่าเราทั้งสองคนเนี่ยเกิดมามีบุญมีวาสนายิ่งนักได้อยู่บนบ้านหลังใหญ่ๆไม่ว่าต้องการสิ่งใดเนี่ยพ่อกับแม่ก็ไม่เคยขัดอยากจะได้อะไรก็หามาให้ทุกอย่างมีความสุขมีแต่คนเขาอิจฉาไปหมดแต่พี่รู้หรือเปล่าว่าสิ่งหนึ่งเนี่ยที่ทำให้ฉันเนี่ยเป็นทุกข์ก็คือเรื่องของพี่บุญเกื้อเนี่ยแหละพี่
นี่ลูกแก้ว เรื่องของไอ้บุญเกื้อเนี่ยนะทำให้เธอเป็นทุกข์เธอจะทุกข์เรื่องอะไร
พี่ก็ดูสิ ขนาดก็เป็นผู้ชายเนี่ยต้องทำงานตั้งแต่เช้ายันค่ำ เราสองคนเป็นผู้หญิงแท้ๆงานบ้านงานเรือนไม่เคยได้แตะเลยขนาดพี่เขาไม่สบายนะยังต้องทำงาน ขนาดข้าวปลาเนี่ยแม่ก็ยังหวงยังห้ามไม่ให้เขากิน
พอเลย
ฉันไม่เข้าใจเลยพี่
เบื่อขี้เกียจจะฟังแล้วแม่สอนกี่ครั้งแล้วไม่เคยจำเลยใช่ไหม ว่าบุญเกื้อน่ะถึงมันจะเป็นลูกของคุณพ่อแต่มันก็ไม่ใช่เลือดเนื้อเชื้อไขอะไรของแม่เพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องไปนับญาติมัน
ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยเนี่ยพี่ ไม่ใช่พี่สายเลือดเดียวกันแต่ก็เหมือนพี่น้องกันแท้ๆ วันเนี้ยฉันตั้งใจอยากจะชวนพี่เนี่ยทำกับข้าวกับปลาเนี่ยไปให้พี่เขากิน
เงียบเลยไม่ต้องพูดเลยนะฉันรู้ว่าเธอจะทำอะไร บอกไว้ก่อนเลยนะแม่สั่งยังไงต้องทำอย่างนั้น เชื่อพี่เชื่อแม่ สงสารได้แต่ไม่ต้องลงไปยุ่งเกี่ยวกับมันเลยนะ อย่าคิดแม้แต่จะทำแบบนั้นเด็ดขาดเดี๋ยวพี่จะออกไปข้างนอก อยู่บ้านอยู่เฉยๆไม่ต้องทำอะไร
เอาเป็นว่าฉันจะเชื่อพี่แล้วกันนะพี่รีบกลับมาเดี๋ยวฉันจะทำกับข้าวรอพี่นะ
แน่นะ อย่าให้รู้นะ
รีบไปรีบกลับนะพี่ ฉันเนี่ยเป็นห่วงแต่พี่บุญเกื้อ ตั้งใจเอาไว้ ว่าจะแอบไป ตั้งใจว่าจะเอาข้าวไปให้กินทำงานตั้งแต่เช้าเนี่ยป่านนี้ก็ยังคงไม่ได้กินข้าวรีบไปจะดีกว่าก่อนที่พี่เขาจะกลับมาเห็น ยามจะรำหรือจะร้อง พี่น้ องอย่ามองแกล้งเมิน ใจ อย่าได้ทำห่างเหิน ห่างเหินแกล้งเมินหลบตา ยามที่ท่านมาชม ให้ความนิยมจนสม อุรา เพียงได้พบสบตาเมื่อหนู ออกมาอยู่หน้าทีวี ใจ อย่างไรก็ไฟสิ้น ไฟสิ้น หากินดิ้นรน ไป แสดงทุกแห่งหน แห่งหนหาคน ใจดี ยามทุกท่านมาดู ขอพรจากครู พ่อปู่ฤาษี ขอฝากใจไมตรีจากแฟนที่ดีที่มีเมตตา
น่าสงสารมัน ลูกแก้วตาแม่
ลมบัญชา ประกาศสิทธิ์ องค์ใด ประดิษฐ์ สร้างเรา มีแต่ ความทุกข์ คลุกเคล้า บางครั้งถูกเยา เย้ยยัน กุศล ไม่หนุน เจ้าบุญเกื้อ แม่แทบ ไม่เหลือ ความรัก ต้องอดสนุก ทุก หนัก ทุกทนลำบาก สะบัน บางครั้งอยู่ห้อง นั่งร้องไห้ เพราะผม องค์ใด บันดาล
โอ้ยไอ้เกลือ วันวันนั่งแต่ร้องห่มร้องไห้ นี่ มึงร้องไห้ไปทุกวันเนี้ย ร้องไปมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นหรอก มึงปล่อยไป
ลุง ทำไมลุง ชีวิตฉันในบุญเกื้อคนนี้ ไม่เคยมีความสุข
นี่บุญเกื้อ มึงอย่าคิดอย่างนี้สิวันหลานเอ้ย คิดว่า ความสุขอ่ะเดี๋ยวมันก็มีเข้ามา
ฉันรู้ดี
ขอบคุณมากนะครับลุง
ว่าพี่บุญเกื้อเนี่ย ต้องทำงานตั้งแต่เช้า
ไม่ต้องร้อง
ป่านนี้ข้าวปลาก็คงยังไม่ได้กิน
ที่เคยอยู่เป็นเพื่อนฉันมาตลอด
นี่พี่ลูกเกดเขาก็ไม่อยู่ฉันเลยเอาข้าวกับน้ำเนี่ยเตรียมมาให้
ลุงไม่ทิ้งมึงหรอกเกื้อเอ้ย
รีบเอาเข้าไปให้กินดีกว่าก่อนที่พี่เขาจะกลับมา
เลี้ยงดูมึงมาตั้งแต่เล็ก แม่เขาเขาด่าเขาว่านะเขารัก
พี่บุญเกื้อ
อ่ะ อ้าว
เออ
เป็นอะไรไปจ๊ะพี่
ลูก ลูกแก้ว
อุ้ย ลูกแก้ว
นั่งร้องไห้แบบนี้พี่เป็นอะไรพี่ไม่สบายหรือเปล่า
เออพี่ไม่เป็นไรจ้ะ คือ
พี่คงจะทำงานหนักใช่ไหมอ่ะ
ลูกลูกแก้วมาทำไมล่ะจ๊ะ
วันนี้ พี่ลูกเกดเขาไม่อยู่ฉันก็เลยตั้งใจเอาข้าวกับน้ำมาให้พี่
เออ
พี่จ๋า แต่ข้าวที่ฉันเอามาให้พี่อ่ะ
เธอ
มันอาจจะเป็นเพียงแค่ข้าวคลุกน้ำปลาที่ฉันแอบเอามาให้ฉันหวังว่าพี่คงจะกินได้นะ
ลูกแก้ว และลูกเกดไม่อยู่ไง
พี่เขาไม่อยู่จ้ะพี่เขาไปตลาด
ขอบคุณมากนะลูกแก้ว
มันไม่มาก็เป็นเรื่องกันหรอก
พี่อย่ามัวร้องไห้เลยนะพี่รีบกินข้าวแล้วก็รีบกินน้ำ
เอา นี่ ยังไงก็กินข้าว เดี๋ยวใครมาเห็นข้าวมันจะไม่ได้ไม่ได้
กินเยอะๆนะพี่
กินกิน อยากกินกินเลย ตอนนี้ไม่มีใครอยู่ใช่ไหม
จ้ะพี่แม่ก็ไม่อยู่จ้ะ
แม่ไม่อยู่ใช่ไหม เออกินกินเลยกิน
ก็
พี่ลูกเกด
อ้าว
นี่น้ำ ไม่ต้องกิน
นี่มันอะไรกันนะพี่
ลูกแก้ว พี่บอกแล้วใช่ไหม ไม่เชื่อฟังพี่ก็ไม่เป็นไร แต่ไม่เชื่อฟังแม่ รู้ไหมมันเป็นลูกอะไร ลูกอกตัญญู
พี่พูดอะไรเนี่ย ฉันคิดว่าพี่น่ะไม่มีเหตุผลเอาซะเลยนะ คนทำงานหนักตั้งแต่เช้าเนี่ยข้าวปลาก็ยังไม่ได้กินพี่เดี๋ยวมีน้ำใจบ้างหรือเปล่าฮะ
น้ำใจเหรอมีแต่ไม่ให้กิน
นี่ลูกเกด
คุณหนู ใจเย็นๆครับ
สงสารฉันเถอะนะ
มึงไม่ต้องเสือก
ตั้งแต่เช้า
กองตรงนั้นน่ะ
ฉันเองบุญเกื้อ ยังไม่ได้กินข้าวเลย ขอให้ฉันกินข้าวเถอะนะ
อันนั้นมันเป็นปัญหาของมึง มึงจะได้กินหรือไม่ได้กินมันก็เรื่องของมึง ข้าวเนี่ยแม่เขาเป็นคนซื้อ
ลูกเกด
มึงทำอะไรบ้างวันๆหนึ่งอะฮะ
คือวันนี้ฉันยังไม่ทำอะไรเลย
ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ต้องกิน ลูกแก้วพี่บอกแล้วใช่ไหมว่าไม่ให้ลงมา มาทางไหนไปทางนั้นเลยนะ
ฉันไม่ไปอย่างไรฉันก็ไม่ไปวันเนี้ยฉันจะเอาข้าวที่เอามาเนี่ยให้พี่บุญเกื้อกินให้ได้
หยุดเดี๋ยวนี้นะ พี่บอกว่าไม่ให้ไง
อ้าว
นี่
กลับไปเดี๋ยวนี้
ฉันไม่กลับ
อ้าว
ใจเย็นๆกันก่อน
กลับ
ฉันไม่กลับ
ก็ได้นะ
พี่บอกให้กลับ
ทั้งสองคน
ยังไงฉันก็ไม่กลับ
กลับ
อ้าว
ลูกแก้ว
นี่คุณลูกเกดครับ
ทำไม จะทำไม
เปล่าครับผมแค่บอกว่า
แล้วเรียกทำไม
คุณเป็นพี่น้องกันนะครับ
พี่ตบหน้าฉันด้วยเรื่องเหตุผลแค่นี้เองเหรอ ก็ได้ถ้าพี่ตบฉันได้เนี่ยฉันก็ตบพี่ได้เหมือนกัน
ลูกแก้วมันจะมากไปแล้วนะ
นี่ทั้งสองคนใจเย็นๆก่อนก็ได้อย่า
นี่
มากไปแล้วนะฉันก็ไม่ยอมพี่
นี่
คุณหนู
นะ
ทั้งสองคน
นี่
อย่าอย่าอย่าทะเลาะกันเลย
โอ้ย
ฉันไม่ขอโทษพี่หรอก
นี่ ลุง
ฆ่ากันไม่ตายเลย
เออคือทั้งสองคน
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใจใจใจเย็นก่อนนะ
หยุด
หยุดเดี๋ยวนี้เลยหยุด
คุณแม่
ตบตีกันเรื่องอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
คุณแม่ดูลูกแก้วนะ
ลูกแก้ว
ฉันว่าแม่ด้วยจ้ะ
พร้อมกับทั้งลูกเกด ลูกสาวของแม่ทั้งสองคน นี่ถึงกับตบตีกันเลยเหรอลูกเนี่ยอะไรอะไรกันอะไรกันลูก
คุณแม่จะไม่ให้ตบได้ยังไงล่ะ ลูกแก้วไม่เคยเชื่อฟังคุณแม่เลย สั่งไม่ให้ลงมาที่นี่มันก็ลงมาและแถมยังทำอะไรรู้ไหมแม่
ทำอะไรลูก
เอาข้าวเอาน้ำมาให้พี่บุญเกื้อเนี่ยมันกิน แม่สั่งแล้วอะ
ลูกแก้วน่ะเหรอ
แม่จ๋า
นี่บังอาจถึงขนาดนี้เชีย
ฉันก็ไม่เห็นว่ามันจะผิดตรงไหนเลยนะแม่ ฉันก็แค่สงสารพี่เขาทำงานหนักตั้งแต่เช้าข้าวปลาก็คงยังไม่ได้กินให้พี่เขากินข้าวเถอะนะแม่นะ
ลูกของแม่ทั้งสองคนนะไม่ผิดหรอกลูก ไม่ผิด แต่คนผิดก็คือไอ้บุญเกื้อ
อ้าว
แม่
คนผิด ไอ้เกื้อ
คุณนายครับ ไอ้เกลือมันผิดตรง
หยุดไอ้แก่ สมองหมาปัญญาควาย
มานี่เลยลูกแก้ว
ชัดๆเลย สั่งกี่ครั้งกี่หนแล้วฮะ สั่งกี่ครั้งกี่หนแล้ว
แม่
นี่ลูกสาวของฉันทั้งสองคน ลูกแก้ว พร้อมกระทั่งลูกเกด กำลังโตเป็นสาวและกำลังสวยทั้งคู่เชียร์ แต่จะต้องมาตบตีกันเนี่ย เรื่องไร้สาระมากเลย
แม่
สาเหตุ ก็เพราะลูกสาวคนโปรดของฉันคือลูกแก้ว เอาข้าว มาให้มึง
แม
แล้วใครอนุญาต
่
ใครอนุญาตให้กิน ฮะ
ฉันขอโทษ ฉันไม่รู้ว่าเรื่องมันจะเป็นแบบนี้ ความสงสารของน้อง และฉันเนี่ยก็ยังไม่ได้กินข้าวแม่
ยังไม่ได้กินข้าว
ฉันขอกินข้าวนะแม่นะ
ก็ฉันก็บอกแกแล้วไม่ใช่เหรอฮะ ไอ้เกลือ
แม่
บอกแล้วไม่ใช่เหรอ ว่างานการทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องทำ ทำเสร็จแล้วค่อยๆกินข้าว แต่นี่รู้สึกว่างานภายในบ้านเนี่ย ไม่ว่าจะเช็ดไม่ว่าจะกวาดหรือไม่ว่าจะถู ก็ยังไม่ได้ทำเลย แล้วบังอาจจะกินข้าวได้ยังไงฮะ
แม่
ใครอนุญาตฮะ
คุณนายคุณคุณนายครับคุณนายครับ
ใครอนุญาต ฮะ ใครอนุญาตเนี่ยฮะ
โอ้ยโอ้ย
นี่อย่าคิดนะ อย่าคิดว่าพ่อนุกูลนี่มึงรักมากเกินไป
แม่
ขี้เกียจทั้งหลังยาวคงจะคิดนะเจ จะไม่คิดทำงานบ้านงานเรือนหรือไง
อย่าทำอะไรฉันเลย
นี่น้องเป็นผู้หญิงกำลังสาวกำลังสวยอ่ะ น้องยังทำเลย
แม่
ยังหยิบยังจับนู่นจับนี่เลย แต่มึงอะฮะ คิดว่าพ่อมึงรักนักเหรอฮะ จะมานั่งสะบัดนอนสะบิดหลังติดเสือข้าวกินไม่เหลือ งานไม่ทำไม่ได้
แม่
อยู่ด้วยกัน
ทุกวันนี้ฉันก็ทำงาน
ช่วยกันทำช่วยกันกินช่วยกันใช้
ฉันไม่ได้อยู่เฉยๆนะแม่
มันก็ทำนะครับคุณนาย
ทำไม มึงรู้ได้ไง
อ้าวผมก็อยู่กับมันนะ
ไม่ยอมแก่
คนละ
ไม่ยอมเหี่ยว
แม่
ใช้ยาดี
ทำไม
ขอร้องนะแม่ ให้ฉันกินข้าวนะแม่นะ
นี่ไอ้บุญเกื้อมึงอย่ามาบีบน้ำตานะอะ และดูสิลูกสาวกูทั้งสองคนที่กับตบตีกันเนี่ยก็สาเหตุพวกมึงคนเดียวเนี่ยมึงทำได้ยังไงสมองมึงทำได้ยังไง
แม่
สมองมึงเนี่ยฮะ
โอ้ย
สมองนี่มีความจำไหม
แม่ฉันกลัวแล้ว
สั่งนักสั่งหนา ว่าอย่ามาสูงสิงกับลูกสาว แต่มันก็ไม่เคยเชื่อไม่เคยฟังเลย และลูกสาวของแม่ก็เหมือนกัน ลูกแก้วเพราะทั้งลูกเกด แม่เขาสั่งแล้วไม่ใช่เหรอว่าไม่จำเป็น ถ้าไม่จำเป็นเลย อย่ามันยุ่งเกี่ยวกับไอ้บุญเกื้อมันแต่ลูกสาวของแม่ก็ไม่ได้เชื่อเลยเนี่ยฮะลูกแก้วเป็นเพราะอะไรนะลูก
แม่จ๋า เรื่องวันนี้ก็ขอให้มันแล้วกันไปเถอะแม่นะอย่าไปตีพี่เขาเลยนะแม่ฉันขอร้องนะแม่นะ
ขอร้องแม่
จ้ะ
ก็ไม่เป็นไร ก็เหมือนกับลูกเหมือนกัน ก็พี่ชายของเจ้าทั้งสองคนไม่ใช่หรอ อ่ะอ่ะอ่ะ
ฉันคิดแล้วว่าแม่ใจดีอยู่แล้ว
แม่ไม่ตีแล้วลูกอ่า อารมณ์ดีแล้วลูก
จ้ะ
<laughs> เห็นหน้าลูกสาวของแม่ทั้งสวยทั้งสองคนแม่อารมณ์ดีเลยลูก เออ อ่ะอ่ะอ่ะเกื้อ
สารจริงนะ
เดี๋ยวก่อนที่จะกินข้าว เดี๋ยวแม่จะอนุญาตเลยตอนนี้เลยนะ แต่เกื้อจะต้องทำงานให้แม่เห็นก่อน
ทำอะไรจ้ะแม่
เพราะดูที่ปัดกวาดเนี่ยดูยังสกระปรกอยู่เลยอะนี่แสดงว่าเกื้อยังไม่ได้ทำงานเลยเนี่ยอะ
ฉัน
นี่มึงสั่งสอนหลานมึงยังไงอะ
คนเราอะคุณนายต้องกินข้าวก่อนมันจะได้มีแรงทำงานสิครับ
ก็ต้องทำงานก่อนสิ
โอ้โห
ปัดกวาดหรือไม่ก็ถูนู่นถูนี่ให้มันสะอาดสะอ้านเนี่ยเนี่ยฉันฉันคุณนายกันนิกามาเนี่ยจะได้สะอาดสะอ้านสะอาดหูสะอาดตานี่ยังไม่ได้ทำเลยดูสิฝุ่นเฟิน
คุณนายอยากจะให้มันทำอะไร อยากจะให้
แม่จ๋า
ขลึกขลักไปหมด
มันทำอะไรคุณนายใช้มาเลยครับ
อ่ะอ่ะลองลองทำสิเอาปาดสิปาดสิ
คือ ฉันฉันบุญกลัวเองกวาดไม่เป็นจ้า
นี่กวาดไม่เป็น อ๋อนี่มึงเป็นคนชนิดไหนเนี่ยฮะ ปัดกวาดถูเรือนไม่เป็น ก็ปัดกวาดที่ไม่กวาดแล้วก็ปัดปัดกวาดปัดปัดเงี้ยแล้วก็เอาฝุ่นมากองไว้
บุญเกลือไม่รู้จัก ไม่รู้จักไม้กวาด
ทำไม่เป็น ไม่ได้ดังใจเอ๊ะ นาง
เก๋ค่ะ
เอ อน้องเก๋
ว่าไงคะ
อะไรนะว่าไงครับเหรอ
ว่ายังไงคะ
อ๋อไปหยิบไม้กวาดมา
สักครู่ค่ะ
อีนี่มันยังไม่ตายอีกเหรอเนี่ย
เดี๋ยวจะทำให้มันดู ดู
ใจเย็นไม่ต้องกลัวอยู่กับลุง
แล้วก็จำ แล้วก็จะได้ทำเอง
จ้ะแม่
ไม่ต้องไปใช้ไอ้แก่นะมันเป็นลุงมันแก่จนปูนี้แล้วคงจะไม่มีเรี่ยวมีแรงเนี่ยเดี๋ยวจะทำตาม ทำตัวอย่างให้ดู เนี่ยกวาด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 แบบเนี้ยเนี่ยเนี่ยดูไหมดูสะอาดหูสะอาดตาแล้วก็เอาฝุ่นหรือเอาขยะนี่มากองเอาไว้ตรงนี้
แล้วทำยังไงต่อจ้ะแม่
อ่ะ แล้วแล้วก็เอา ที่ตักขยะเออไอ้หนูไปเอาตักขยะมาตักขยะมาดูนะดู
สักครู่ค่ะ
คุณนายกวาดตรงนู้นด้วยตรงนู้นด้วยตรงนู้นด้วยครับ
อืม เออ
อ่านั่นแหละ
นี่แหละนี่แหละ
ตรงนั้นแหละ
ทำแม่งทำแม่งงั้นอะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยไม่ไม่ไม่เนี่ยทำแบบนี้แบบนี้
นั่นแหละ นี่ โอ้ย
แบบเนี้ย
โอ
เอ้
ยเป็นแม่บ้านเก่าเนอะโอ้
อเนี่ย อ๋อ
เวลาว่างๆไม่ได้เล่นลิเกก็เป็นพวกแม่บ้านใช่ไหม
เออ แม่เงินเดือนสวน่ะเอ
อ่า
อมันชดใช้กันได้
ครับครับโอ้ย
ปัดกวาดแบบนี้แล้วก็เอานี่ที่ตักขยะนี่มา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 ตักขยะนี่เห็นไหม
อ่า
ดูไหมสะอาดสะอาดสะอาดหูสะอาด้ตาเสร็จสับเรียบร้อยแล้วก็
โอ
แล้วทำยังไงครับ
เอาไปทิ้ง
อ่าครับ
เออเอาไปทิ้งอ่ะเอาไปเอาไปไปเอาไปทิ้งก่อนทิ้งก่อนทิ้งก่อนเออ อ่ะตอนนี้เรียบร้อยแล้วอ่ะ อ่ะทำ
แม่จ๋า
ไอ้เกลือทำ กวาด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 ไม่ว่าขี้ผงอยู่ตรงซอกเล็กซอกน้อยตรงไหนกวาดเอามารวมกันแล้วก็ใส่ในที่ขยะแล้วก็เอาไปทิ้ง
แม่จะให้ฉันกวาดเหรอจ๊ะ
เออ
แม่จะให้ฉันกวาดอะไรจ๊ะ
อ้าวก็กวาดพวกกระพงสิกส่งกระปก ต่างๆนานา
ก็แม่ แม่กวาดไปหมดแล้วอะแล้วบุญเกื้อจะกวาดอะไรล่ะจ๊ะ
ใช่ไง ก็เมื่อกี้คุณนายกวาดเรียบร้อยแล้วครับ ไอ้เกื้อมันจะกวาดอะไรอีกแล้วไม่ต้องกวาดแล้ว
ใช่จ้ะแม่
ฉันกวาดไปแล้ว
กวาดไปแล้วจ้ะ
ครับ
แล้วก็เอาผงเอาขยะไปทิ้งแล้ว
เรียบร้อยสะอาดมาก
ใช่จ้ะแม่
นี่มึงหลอกใช้กูทั้งขนาดนี้เชียวเหรอฮะ
เออ
ไอเด็กเมื่อวานเซินนี่มึงหลอกกูเหรอเนี่ย
คือ แม่ แม่
ว้าย
ไอ้
เฮ้ย เฮ้ย
คุณนาย
เอาไปทิ้ง น้อย
คุณนาย
ดูสิมันทำได้ยังไงเนี่ยฮะฮะ
เอื้อ
กลัวแล้วจ้ะแม่
เลือด
คุณนาย หน้ามันแตกเลย
นี่มึงหลอกมึงหลอกกู มันไม่ตายหรอกแค่นี้ น้อยไอเด็กกะล่อน
เนื้อจะเป็นเลือดลูก
มันไม่ได้หลอกเลยครับก็มันกวาดไม่เป็นนี่เด็กมันกวาดไม่เป็นนะคุณนาย
มันจะไม่กะล่อนยังไงมันจะไม่หลอกกูไงฮะดูสิให้กูกวาดซะเรียบร้อยเลยแล้วเอาขยะนั้นไปทิ้ง
แม่
เอา
น้อยแล้วดูจะทำให้มันตัวเป็นตัวอย่างแต่มันบอกว่าก็คุณแม่ทำเสร็จสับเรียบร้อยแล้วมันจะทำยังไงก็นี่มึงหลอกกูแล้วเนี่ยฮะหลอกกูเหรอ
นี่ทีนี่เขาไปกินอะไรมาวะเนี่ย
ไอ้เกื้อ
แม่ตีได้ฉันทำไมแม่
เก่ง มึงนี่เก่ง แถมฉลาดอีกต่างหาก ฮะ แกหัวงอกๆอย่างกูนี่ต้องยอมแพ้มึงเลยฮะ ฮะในเรื่องความไวของมึงที่มึงกล้าใช้กูปัดกวาดบ้านเธอเก่งมาก
แม่ ถ้าแม่ทำขนาดนี้
อืออือ
แม่ก็ฆ่าฉันเลยสิแม่
พี่บุญเกื้อ
คุณนาย
นี่มึงท้าใคร
ถ้าไม่ได้ท้า
ฆ่าเหรอ
คุณนาย
ก็ใช่น่ะสิ เพราะชีวิตของมึงนี่อยู่เนี่ยไม่มีความหมายเลย อีกคนไร้ค่า นี่มึงท้าโก
แม่
ท้าโก
ถ้าแม่ท้าแม่
ได้
แม่
กดมันท้าเนี่ย
แม่อย่า
เฮ้ยอ้าวคุณนาย
กันนิกา
พี่ไปทำแม่ทำไม
นี่อะไรกันเนี่ย ทุกคนมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง
คุณนาย
เกื้อ
เออเออ
คุณนิกูลครับ
โอ้โอ้โอ้
เกิดเรื่องใหญ่แล้วครับ
เกิดเรื่องอะไร
เกเก
ตอนเนี้ยคุณหญิงกนิกา
เออเออเออเกือเออไปไปไปโอ้ยตัวร้อนใหญ่แล้วลูก
มันเกิดอะไรเกิดขึ้นกันนิกา
ตัวตัวตัวร้อนใหญ่แล้ว
แล้วเธอลงมาที่นี่ทำไม